มาทำกับข้าวให้ลูซี่ค่ะ วันนี้รสใช้ไก่นะ ผัดไก่ก่อนค่ะกับกระเทียม ส่วนผักพวกนี้จะเอาไปต้มนะคะ ก็มีไข่ ผักนี่ก็จะมีเนี่ยค่ะ บีทรูท มีมันฝรั่ง มีมันไข่ค่ะนะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปต้มพร้อมกันนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวนี้ไว้ให้แบบพวกนี้มันสุกก่อนแล้วก็ใส่ อันนี้จะเป็นผักปังนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิชชาร์ด สิคะ ถูพื้นทำไงลูก ถูพื้น ถู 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 ถูพื้นทำไง ถู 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 ถูพื้นก่อน ถูพื้นก่อน ถูโต๊ะก่อนลูก ต้นสะระแหน่เยอะมากเลยค่ะ ต้องตัดทิ้งละ เพราะว่ากินกันไม่ได้ แล้วก็มันไม่มีคนกินนะคะ ก็เลยต้องเอาทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวรอมันขึ้นใหม่อีกรอบค่ะ เพราะมันขึ้นง่ายมากเลย ผักปังรสมีไม่เยอะนะ แต่ได้ยอดงามตลอดเลยค่ะ ดูยอดมันดี โอ้โห อ่อนๆน่ากินงั้นเลยอะ ปีนี้รถปลูกข้าวโพดไม่เยอะนะ ปลูกไปสิบเก้าต้น ออกมาแล้วนะนี่ ออกมาเกือบทุกต้นละ อันนี้ใหญ่แล้วอะ ต้นสูงสูง ดีใจมากเลย ฟักทองจากบ้านเราค่ะ น่าจะเริ่มแก่แล้วเนาะ เพราะว่าข้างนอกมันเหลืองแล้วอะ มีอยู่สองลูกนะคะ ลูกไม่ใหญ่มากนะ นู่น อยู่ตรงนู้นลูกนึง ปีนี้เราปลูกแตงโมได้นะ นี่มีอยู่ประมาณสี่ลูก นี่แอบไปตรงนี้แล้วก็นู่นตรงลูกใหญ่ละ อันนั้นลูกใหญ่ละ นี่อันนี้ก็ กำลังจะใหญ่ แตงโม มิสเตอร์ทำกับข้าวนะรถมัวแต่ตัดผักอยู่ค่ะ ทาสีเสร็จแล้วก็ต้องมาทำกับข้าว ก็จะเป็นหมูง่ายๆนะ หมูใส่ปาปริก้าค่ะ เนื้อหมูนี่เดี๋ยวเรา ก็เอามาทอดเฉยๆธรรมดาน้ำมันไม่เยอะ นี่ค่ะ วันนี้กินกับสลัด นี่เราซื้อหม้อหุงข้าวมากันใหม่นะ หม้อหุงข้าวดีมากเลยเจิดจรัส
Una nave espacial.
อ่า โอ้ยนี่ก็ทำได้หลายอย่างนะ มัน multifunction นี่อันนี้เป็น มะเขือเทศวันนี้กินมะเขือเทศกันแบบนี้นะ มะเขือเทศที่เก็บมาจากสวนทั้งนั้นเลย คุณแม่กินข้าวเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเรียบร้อย ตอนนี้ก็มานั่งรอลูซี่ค่ะ เมื่อไหร่ปู่ย่าจะพามา ลูซี่น่าจะหิวนมหิวข้าวเย่แล้วนะ มาแล้ว ลูซี่มาแล้ว
Hello.
¿Qué? ¿Qué tal? ¿Ah?
¿Qué pasa?
La cara de que va a empezar a llorar.
Y ya empezaba ahora que se fue muy contenta, siempre, pero ahora parece que, que estamos llegando ahí, eh, parece que reñicaba. Está durísimo eso.
Vio a, vio al hermano del conmigo.
Ay, hija mía, hoy ya le lloró, ay, lo que le lloró.
Yo creo tiene hambre.
Le habla guapa, y primero seria, seria, después, oh, ya lloraba. Me voy de aquí a mí las mujeres, y debe pensar que es de Pablo. Lo dije, ah, ya no le dije nada, ya le voy a decir a Pablo. Empezó a chorar. <laughs> ¿Verdad que lloraba? Lloraba. Y ahora estamos llegando aquí, eh, porque fue durmiendo al venir.
ฟ้า
Ay, veces, ¿dónde va la mochila?
Lucy,
La tengo dentro de mi mochila.
Lucy.
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ โทรหาใครคะหาป๊าปี้เหรออ่ะอ่ะป้าป้าอืมเดี๋ยวอาบน้ำกันเนาะไปเที่ยวมาเหนื่อยไหมคะหนูเหนื่อยไหมไปเที่ยวมาเหนื่อยไหมคะฮะเหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมอืมอร่อยอร่อยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อยอืมอืมโซปะโซปะอืมมุยเบียนเดี๋ยวไปทำโต๊ะงี้เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวหนูล้ม อ้ำอ้ำอ้ำอีกนิดนึงอีกนิดนึงลูกอีกนิดนึง
¿Qué? ¿Vienes con hambre esta niña?
ลา ป้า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 โตมากาแฟ โอ้โห ไม่ต้องเสียงอะไรงั้นลูก
<laughs>
ป้าป้ากินกาแฟเฉยๆ ป้า
Dime, Lucy.
อืม ป้าปี้ กินเยอะอืม muy bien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  อุ้ยทำไมลูกฮะ
Ay. Bueno, voy a arriba otra vez un poquito.
เดี๋ยวอาบน้ำกัน เดี๋ยวอาบ น้ำ
Dame, dame, dame.
เดี๋ยวครับป้าป้ามาอุ้ย
Eh, oh, oh, oh.
หนูจะใส่หมวกเหรอ
Bien.
หนูจะใส่หมวกมามามาแม่ขอแม่ขอให้ป้าป้าแม่ขอแม่ขอ มุยเบียง ของป้าป้าลูกอะ ให้ป้าป้าให้ป้าป้าใส่หมวกเนาะ อ้ำอ้ำ มุยเบี
Bien, bien, bien.
ย มุยเบีย โอ้ย เป่าไหมอะ
Lucy.
เป่าไหมลูก พอเหรอ
Mm, mm.
เป่าเล่นทำไม
Teléfono. El teléfono, Lucy, estás comiendo.
งำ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 นี่งำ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 
Lucy.
อายามาอายามาโอ้ยเลอะหมดแล้วลูก
Oh.
โอลาดิโอลาต้มยำ โอลาต้มยำ
No. Hello.
โอลาต้มยำ
¿Cómo decís en Tailandia? Hello.
ฮัลโหล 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 อีกนิดนึงอีกนิดนึงพอแล้วลูก Mira. No. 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 Manyum, manyum nih. Manyum, manyum, manyum. Manyum, มันยุมมันยุมไหม มันยุมมันยุมมันยุม มันยุมมันยุมมันยุมโอ้ยเจ็บเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บโนแม่เจ็บแม่เจ็บมันยุมมันยุมก่อนมันยุมมันยุมก่อน มันยุมมันยุม มันยุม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  โอ้มันยุมมันยุมมันยุม จับอ่ะหนูจับ จับไว้จับไว้จับไว้ดิอ่ะ จับสิลูกจับไปดิจับไปดิ ปอกเปลือกให้แล้วมันก็ลื่นเนาะ พอจะกินเปลือกมันก็ เปลือกมันก็หนาไป เคี้ยวยาก จะร่วงไหมโอ้